ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องดิวดิวลักกี้นะเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนั่นเองนะทุกคนวันนี้ก็พกงบมาหกร้อยนะ ก็วันนี้จะมาลองแบบ ปั้นสาวถ้ำนะด้วยงบหกร้อยนะทุกคนโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะวันนี้นะคะก็จะเริ่มเบ็ดที่ สามละกันทุกคนนะก็หมุนไปนะสามสิบหมุนพอนะเดี๋ยวลองเชิงดูก่อนละกันนะว่าสาวถ้ำวันนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนเบ็ดเอาละกันนะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้นะคะมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะเพื่อนๆนะก็เพื่อนๆคนไหนนี่ที่อยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้แม่ดิวก็จัดตามตารางนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะปังไหมแต่ว่าโอกาสในการแตกก็มากกว่าที่เราเล่นแบบ ไม่ได้ดูตารางนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะเหลือสักเหลือสิบกว่าหมุนนะคะทุกคน ดูซิว่าจะแตกดีไหม ทุนหกร้อยนะคะทุกคน อ่ะไม่รู้ว่าจะตามทุนไหมนะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> ก็ตอนนี้เหลือประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคน เออ ดูซิว่าจะต้องตามทุนไหมอะรอบแรกเปิดมาก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าเบ็ดน้อยนะทุกคนนะ จะหมดรอบแล้วนะ ยังไง <coughs> อุ๊ยฟรีเกมเข้ามาเฉยทุกคนเอ้ย อ่ะดีดีทุกคน ฟรีเกมเข้านะ ถือว่าเป็นต่อได้เลยนะทุกคนเมื่อกี้เกือบจะครบหมุนแล้วนะ เออไม่งงมากทุกคนได้เข้าฟรีเกม คือไม่ได้คาดหวังเลยนะเปิดมารอบแรกนี่คือไม่ได้คาดหวังจะแบบเออต้องเข้าฟรีเกมนะ มาถึงก็ได้เข้าเลยก็โอเคนะทุกคนนะ คูณสิบสองแม่เหลือตั้งเจ็ดหมุนอุ้ย เฉยเลยเฉยเลย อือหือ จุกๆไปแม่ สองหกเจ็ดถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ เหลือตั้ง โอ้ห้าหมุนคูณสิบแปดแม่คูณเยอะนะเนี่ย สาวถ้ำวันนี้โอเคเลยนะเพื่อนๆนะ very good เลยนะสาวถ้ำ คูณเยอะไงประเด็นน่ะ มันไหลไงมันเลยคูณเยอะทุกคน อ่ะเหลือสองหมุนนะทุกคน เฮ้ยแต่คูณนี่คือแบบจุกเลยนะ จุกๆเลยนะแม่โอ้ยแล้วมันแตกทุกรอบเลยค่ะแม่อะเหลือสองหมุน อุ้ยอีกนิดเดียวนะทุกคนพันแตกนะจ๊ะแม่ เอาสิ งบหกร้อยนะคะทุกคน ตอนนี้แตกมาประมาณเก้าร้อยเกือบจะ หนึ่งพัน แล้วค่ะแม่ อุ้ย หนึ่งพัน ไปเรียบร้อย <laughs> คูณยี่สิบแปดทุกคน โอ้ my god วันนี้คือแบบคูณทะลุมากทุกคน สวยๆอยู่นะ สวยๆอยู่นะแม่ อ่ะ ตอนนี้ โอเคทุกคนนะ ก็ได้มาห้าร้อยสิบนะ โอเค อะ เดี๋ยวหมุนไปต่อแล้วกันเพื่อนๆนะ โอเค ครบรอบพอดีนะคะ ทุกคน เบ็ดสามนะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนเบ็ดหน่อยแล้วกันนะ เอาสักเบ็ด เบ็ดเจ็ดแล้วกันทุกคนนะ ก็หมุนไปสักสามสิบหมุนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะ ลองดูลองดูว่าเบ็ดเจ็ดจะสู้เบ็ดสามได้ไหมนะ เบ็ดสามคือเข้าฟรีเกมไปแล้วเรียบร้อยไง ก็เลยเออ สาวทำวันนี้น่าจะแบบปังอยู่นะ ดูจากอาการเริ่มแรกก็ได้อยู่นะทุกคนนะ สวยๆไปนะทุกคนทุนหกร้อยนะ อ่ะถ้าเบ็ดเจ็ดไม่ไม่แตกไม่เข้านี่ก็เริ่มขยับลำบากอยู่เหมือนกันนะว่าจะเบ็ดอะไรดี แต่ว่าลายมาสวยมากทุกคนวันนี้สาวทำเอ้ยสวยไหมสวยไหม อุ้ยเลิศเลิศเชิดปังๆไปเลยค่ะแม่ อ่ะยกแผงอันนี้เหลือสิบห้าหมุนทุกคนอ่ะสวยเอ้ยเป็นไปได้เคมาเฉยทุกคนปกติไม่ค่อยจะมานะ เหมือนหนึ่งช่องสุดท้ายเงี้ย เป็นไปได้ยากมากที่แบบจะเข้ามาให้มันแตกอะไรเงี้ย คือวันนี้มันลายมาดีมากทุกคน อ่ะ scatter มาแล้วค่ะ bet เจ็ดนะ เออ แตกก่อนเข้าด้วย ฟาดฟาดไปแม่ อ่ะ ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ ได้เข้า free game ทุก bet เลยนะ อันนี้ bet เจ็ดอ่ะ รอบสองนะทุกคน อ่ะ เริ่มมาแล้วค่ะแม่ เริ่มแล้วค่ะแม่ อ่ะ สวย เหลือเจ็ดหมุนนะเพื่อนๆ สวยอีก ยังไง จะบอกนะว่าสู้ ฟรีเกมรอบแรกไม่ได้นะทุกคน ดูจากเชิงแล้วนะ เพราะว่าคูณมันน้อย มันไม่ไหลเลยอ่ะ น่าจะสู้ไม่ได้แล้วแหละทุกคนนะ เพราะว่าคูณแบบตามหลังมาก ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย ก็ถือว่ายังแตกเกือบจะเท่าอยู่นะทุกคนนะ อ่ะ ฟรีเกมรอบนี้ทุกคนนะ ได้มาสามเจ็ดหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าหักไปเท่าไหร่ สามหนึ่งสามเจ็ดนะทุกคน โอ้ ฉันงงมากแม่ เมื่อกี้เหมือนแตกเยอะแล้วทำไมมัน พอจบฟรีเกมแล้วมันได้มาเท่านี้ งงอยู่นะแม่ ยืนงงในดง scatter ด้วย เออ ก็ไหลอยู่นะ ทำเป็นเล่นก็ไหลอยู่นะ ยังไง หมดรอบค่ะ bet เจ็ดหมดรอบแล้วนะ เดี๋ยว ลองเปลี่ยน bet ดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เอาสัก bet เท่าไหร่ดี ยี่ไปเลยไหม เอา bet ยี่แล้วกัน หรือยังไงดี อ่า bet ยี่แล้วกันทุกคนนะ ก็หมุนไปสักห้าสิบหมุนแล้วกันนะ รอบนี้ก็ได้มากกว่าทุนเพิ่มมาเยอะมากทุกคนนะ ถ้า ถ้าเราไม่เปลี่ยน bet ตอนนี้คือก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ เพราะว่า ถ้าเราไปเปลี่ยนแบบ bet สูงตอนที่จำนวนมันลดลงแล้วไง มันจะรัดตัวเราเกินไปนะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนมันแตกมาให้เราขนาดนี้นะ เราต้องเปลี่ยน bet นะ จะได้เพิ่มโอกาสในการแตกมากขึ้นนะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็เสี่ยง <laughs> ที่จะโดนดูดคืนเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไร การลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคน มันเป็นเรื่องปกตินะ อ่ะ ก็ ก็ดูดคืนจริงๆนะทุกคน สาวถ้ำ เออ งงอยู่นะ ดูดคืนไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ถ้าได้เข้าฟรีเกม bet ยี่นี่คือโอกาสปังก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ มา ภายในสิบห้าหมุนนี้นะทุกคน ฟรีเกมต้องเข้าแล้วนะ เออ ไม่เข้าก็แตกนอกก็ดีนะทุกคนนะ ประเด็นคือเราอยากเข้าฟรีเกมไง นะ อุ้ยเคยกแผง เอา comeback เฉย เอาดิ มาแล้วค่ะแม่ ฟรีเกมไม่ต้องแล้วจ้ะ แตกนอกอย่างเดียวพอแล้วจ้ะแม่ เอาสิ สาวถ้ำ สาวถ้ำขย้ำหน้านะทุกคนตอนนี้ อ่ะ เฮ้ย แตกนอกมาสวยๆไปแม่ โห เมื่อกี้เคยกแผงนะ ถ้าสมมติว่า bet มากกว่ายี่นะทุกคนมีโอกาสได้การแตก สี่ห้าพันเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ไอ้เคเราเคเราไม่ธรรมดาทุกคน ยกแผงอย่างสวยเลยเมื่อกี้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน bet นิดนึงแล้วกันทุกคน ต้องลด bet หรือเปล่า เอาไงดี อ่ะไหลนะคะทุกคน ความไหลนะยังอยู่นะแม่ เออ เกือบจ้ะ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวลด bet มาเป็น bet สิบละกันนะ ซื้อดีไหมทุกคน ซื้อดีกว่าเดี๋ยวนะ ซื้อดีกว่านะ คิดแล้วมันโอเคอยู่ อุ้ยห้าตัวไป ห้าตัวไป ใส่เคเดอร์ ห้าตัว โอเค โอเค very good มาแตกให้หน่อยดี แตกให้หน่อยดี สวยๆไป ขอแบบสวยๆนะ เอ้ย ฟรีเกมของเรานี้ขอให้มันปังเถอะ อุตส่าห์ซื้อมา อุ้ย หน้าชมพูแม่ ตามด้วยสิบนะทุกคน แอน เขียวและเขียว เออ ชอบความไหลแบบนี้ ชอบความไหลเพราะว่ามันแตกไหลมันเพิ่มคูณไงทุกคน ความไหลในที่นี้ อ่ะ ยังไง โอเคนะทุกคน ไม้นี้นะ ได้มา <laughs> กำไรมา หนึ่งหก เอ่อ หนึ่งแปดเก้า เมื่อกี้ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเศษให้มันหมดแล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะ มาดูกันว่าเศษนะคะทุกคน สามสิบ กว่าเนี่ย จะสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ไหม <laughs> อ่ะ ถ้าฟรีเกมเข้านี่คือบั๊กนะ งงมากนะสาวทำ ไม่เข้านะ หลอกล่อตายใจให้เราแบบ เอ้ย เหมือนเกมมาอะไรอย่างงี้ทุกคน อ่ะ เหมือนจะแตกไหมอะ หรือเราคิดไปเองทุกคน อ่ะ กดหยุดก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะ เศษที่มี สองพันถ้วนไปเลยจ้ะแม่ ก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับสาวถ้ำวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยว เอาไงดีอะ พอดีกว่าทุกคนไม่ไปต่อแล้ว ตอนแรกว่าจะไปต่อด้วยเบ็ดเจ็ดนะทุกคนก็ สาวถ้ำวันนี้นะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ หรือว่ากดแชร์นะ ไปนะทุกคนนะ จะได้มียอดวิว ถึง หนึ่งพัน วิวเร็วๆนะ จะได้มีการจัดกิจกรรมแจกเครดิตนะคะเพื่อนๆ ก็ส่วนใครนะคะที่อยากจะเล่นค่ายเดียวกัน ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้แม่ดิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะ บ๊ายบาย